ชยาสนากตาบุทธาเจตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสัง
คนเราเมื่อมีลาภก็มีเสื่อมลาภ
เยปิวิงสุนราสภา
เมื่อมียศก็มีเสื่อมยศ
ตันหัง ราดโยพุทธา
เมื่อมีสุขก็มีทุกข์เมื่อมีสรรเสริญก็มีนินทาเป็นของคู่กันมาเช่นนี้
ทาวิสตินายกา สัพเพ ปฏิ
จะไปถืออะไรกับปากมนุษย์
ตาไมหังมัทเกเต
ถึงจะดีแสนดีมันก็ติ
นุ สรา
ถึงจะชั่วแสนชั่วมันก็ชม
ที่เส ปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมตวิโร
นับประสาอะไร พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเลิศยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา
จเน สังโฆ
ยังมีมารผจญ
ปฏิ โตไมหัง
ยังมีคนนินทาติเตียน
ปุเรสัพวังกุณากโต
ปุถุชนอย่างเรา
หดเยอนุรุทโธจาสาริปุโต
จะรอดพ้นจากโลกธรรมดังกล่าวแล้วไม่ได้
จะดัก
ต้องคิดเสียว่า
เน โกนดัญโยปิภากติงโมคคัลลาโนจะวามมะเก
เขาจะติก็ช่าง ชมก็ช่าง เราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจ
ดักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันดราหุลากัตโปจะมหานาโม
ก่อนที่เราจะทำอะไร เราคิดแล้วว่าไม่เดือดร้อน แก่ตัวเราและก็คนอื่น เราจึงทำ
อาสุวามโสตเก
เขาจะนินทาว่าใส่ร้ายอย่างไรก็ช่างเขา
เกสันเตปิภาคัสมิงสุริโย
บุญเราทำ กรรมเราไม่สร้าง
ววพังตุโร
พยายามสงบกาย
โน อิสัมปันโน
สงบวาจา
โส
สงบใจ
ปิโตมุนิปุงกโวกุมารกัต
จะต้องไปกังวล กลัวใครติเตียนทำไม
ตโปเถโร
ไม่เห็นมีประโยชน์
มเหสีพุทธวาลโก
เปลืองความคิดเปล่าๆพระภิกษุ ธรรมวิทย์กุโตมหาเสวกตรี พระยานรรัตนราชมานิตหรือท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต หรือที่ชาวบ้านทั่วไป นิยมเรียกกันสั้นๆว่าท่านเจ้าคุณนอ ท่านมีนามเดิมว่าตรึก จินตยานนท์ เกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้น15ค่ำเดือน3ปีระกา ตรงกับวันที่5กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2440 เวลาเกิดประมาณ 7:04 น.โยมบิดาชื่อพระยานรราชภักดี โยมมารดาชื่อพุก จินตยานนท์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาและทำบุญตักบาตรอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้เพราะบ้านอยู่ใกล้กับวัดโสมนัสวิหาร ท่านเจ้าคุณนอในสมัยเด็กนั้น ท่านได้ศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนวัดโสมนัสวิหาร และได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรจนจบหลักสูตร ต่อมาเข้าศึกษาวิชารัฐศาสตร์ณโรงเรียนข้าราชการพลเรือนที่หอวัง ซึ่งต่อมากลายเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ท่านศึกษาจนสำเร็จวิชารัฐศาสตร์ เป็นรุ่นแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2457 ได้คะแนนรวมเป็นที่หนึ่ง นับได้ว่าท่านเป็นบัณฑิตของคณะรัฐศาสตร์รุ่นแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะที่เรียนอยู่ปีสุดท้าย ก่อนจะสำเร็จวิชารัฐศาสตร์ออกมานั้น มีการซ้อมรบเสือป่าประจำปีที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี นักศึกษาวิชารัฐศาสตร์รุ่นนี้ทั้งหมดเข้าร่วมซ้อมรบเสือป่าครั้งนี้ด้วย ท่านเจ้าคุณนอเป็นเสือป่าหลวง เหล่าสื่อสาร สังกัดกองเดินข่าวหลวงรักษาพระองค์ มีหน้าที่ส่งและรับข่าวสารด้วยจักรยานสองล้อประจำตำแหน่ง ตามตำนานกล่าวไว้ว่า หลังจากที่ซ้อมรบเสร็จสิ้นลงก่อนปิดค่าย ได้มีการเลี้ยงรื่นเริงตามธรรมเนียมที่เคยปฏิบัติกันมาทุกครั้ง ณค่ายหลวงที่ราชบุรี ที่โต๊ะเสวยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จมาประทับเสวยพระกระยาหาร ร่วมกับนายกองเสือป่าคนสำคัญสำคัญ ซึ่งเป็นเสือป่าระดับนายพล ครั้งนั้นได้มีการคัดเลือกนายหมู่และเสือป่าที่มีลักษณะบุคลิกที่ดี มารยาทเรียบร้อย จากกรมกองต่างๆ ให้ไปทำหน้าที่บริการคอยเสิร์ฟประจำโต๊ะพิเศษนี้ พลเสือป่าตรึก จินตยานนท์หรือท่านเจ้าคุณนอ ถูกคัดเลือกให้ไปทำหน้าที่คอยบริการที่โต๊ะประทับเสวยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น ในหลวงทรงพอพระราชหฤทัยการปฏิบัติงานของพลเสือป่าตรึกจินตยานนท์ จึงมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า เป็นการเฉพาะตัวในวันนั้น และภายหลังจากที่พระองค์ได้ทรงไต่ถามถึงประวัติและเผ่าพงศ์แล้ว ก็มีรับสั่งว่า เมื่อเรียนจบแล้ว จงมาอยู่รับใช้ข้านะ เป็นอันว่าแทนที่เจ้าคุณนอ เมื่อเรียนจบวิชารัฐศาสตร์แล้ว จะต้องเข้ารับราชการอยู่ในกระทรวงมหาดไทย แต่กลับจะต้องมาเป็นข้าราชการในราชสำนัก ในหน้าที่มหาดเล็กผู้รับใช้ใกล้ชิดพระยุคลบาท ตำแหน่งแรกก็คือ เชิญเครื่องโต๊ะเสวย หมายถึงยกข้าวปลาอาหารมาวางบนโต๊ะ ให้ในหลวงเสวยนั่นเอง ต่อมาเมื่อวันที่1 เมษายน พุทธศักราช 2459 โปรดเกล้าให้ย้ายเข้าไปประจำห้องบรรทม ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุเพียง 19 ปี ขณะที่รับราชการอยู่นั้น ได้รับบรรดาศักดิ์ตามลำดับขั้น เป็นถึงเจ้าพระยานรรัตนราชมานิต ชั้นพระยาพานทองได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นที่รู้กันว่า ข้าราชการผู้ใด ได้รับสายสะพายหมายความว่าได้ประกอบคุณงามความดีในหน้าที่ราชการด้วยความเข้มแข็งซื่อสัตย์สุจริตจนเป็นที่โปรดปรานของในหลวง นอกจากนั้นท่านเจ้าคุณนอท่านยังได้รับพระราชทานที่ดินบริเวณราชเทวี1แปลง โดยมีรับสั่งว่าใครๆเขาก็มีแต่อยากได้นู่นอยากได้นี่ขอกันไม่หยุดหย่อน แต่แล้วเจ้าก็ไม่ขอสักที เอา จะพระราชทานให้พร้อมโฉนดเลยไม่รับไม่ได้นะ นั่นจึงทำให้ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตมีที่ดินพระราชทานเป็นของตัวเอง แต่ต่อมาหลังจากนั้นท่านก็ได้ยกที่ดินให้กับวัดเทพศิรินทร์ไว้เก็บดอกผลไว้ใช้เป็นทุนของวัดตลอดมา เจ้าคุณนอได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณใกล้ชิดในหลวงตลอดมา จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านสวรรคต เมื่อปีพุทธศักราช 2467 ท่านเจ้าคุณนอเศร้าโศกเสียใจมากแทบเป็นบ้า ทางผู้ใหญ่เล็งเห็นว่า ถ้าหากจะจัดการให้ท่านมีครอบครัวคงจะคลายความเศร้าโศกได้บ้าง ทางผู้ใหญ่จึงได้จัดการมั่นระหว่างท่านเจ้าคุณนอกับคุณครูบุญชุบเมนะเสวต แต่ยังไม่ได้กำหนดวันแต่งงานเพราะ เจ้าคุณนอขอผลัดไปบวชเป็นพระราชกุศลก่อน แต่พอท่านบวชแล้วท่านก็ไม่ยอมสึก จึงถอนมั่น แต่คุณครูบุญชุบก็ครองตัวเป็นโสดอย่างเด็ดเดี่ยวจนถึงแก่กรรมไปเมื่อเร็วๆนี้เอง อีกสักครู่ เรามาร่วมเปิดตำนานของท่านเจ้าคุณนอ ในช่วงชีวิตที่ท่านบวช ซึ่งมีเรื่องราวต่างๆมากมายช่วงนี้พักโฆษณากันสักครู่ครับ ขอย้อนเรื่องราวตำนานที่กล่าวถึงการบวชของท่าน ในวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2468 ซึ่งเป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ท่านเจ้าคุณนอได้อุปสมบทในวันนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณวัดเทพศิรินทราวาส โดยมีสมเด็จพระ พุทธโฆษาจารย์เจริญญาณวรเดชเถระเป็นพระอุปัชฌายะ ขณะที่ท่านเจ้าคุณนอบวชนั้นท่านมีอายุ 28 ปี ตอนที่ท่านเจ้าคุณบวชใหม่ๆนั้นท่านออกรับบิณฑบาตทุกวัน เดินไปรับบิณฑบาตที่บ้านโยมหลังวัดโสมนัสวรวิหารนางเลิง ตอนระยะหลังมาท่านเลิกจากการบิณฑบาตเข้าใจว่าหยุดภายหลังจากที่คุณย่าท่านถึงแก่กรรมและเผาศพแล้วราวๆปีพุทธศักราช 2471
ท่านเคยอยู่ที่นี่ฮะ แล้วท่านก็ไปบวช ถวายรัชกาลที่6แล้วก็ไม่สึก มาอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไม่มาให้เด็กที่นี่ไปถวายที่วัด
ที่ท่านเลิกจากการบิณฑบาตเข้าใจว่า หยุดภายหลังจากที่เกิดความไม่สะดวกหลายประการ ประการแรก ตัวท่านฉันอาหารเจไม่ฉันเนื้อสัตว์ ซึ่งจะมีโยมทางบ้านจัดทำถวายเป็นประจำอยู่แล้ว ประการต่อมาท่านเกิดความสังเวชใจเกี่ยวกับเรื่องพระรูปอื่นที่เข้าแถวรับบิณฑบาต ส่วนการลงโบสถ์เช้าเย็น ท่านปฏิบัติเคร่งครัดไม่เคยขาดนอกเสียจากจะเจ็บป่วยเดินลงมาไม่ไหวจริงๆ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าในระหว่างที่ท่านรับราชการอยู่นั้น ถ้าท่านมีเวลาว่างท่านจะศึกษาค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาดูลายมือทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับวิชาสะกดจิตเพ่งกสิณอ่านตำราโยคี สำหรับวิชาเพ่งกสิณนี้ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชานี้จากคุณพ่อของท่าน และก็เมื่อท่านบวชท่านยิ่งมีเวลาสำหรับการศึกษาวิชาต่างๆที่ท่านสนใจมากขึ้น พร้อมทั้งท่านยังศึกษาหลักสัจธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งจะต้องใช้ความสงบในการปฏิบัติธรรม ด้วยความตั้งใจในการศึกษาศาสตร์ต่างๆที่ท่านสนใจเป็นเวลานานและสม่ำเสมอ จนทำให้เกิดข่าวลือ เรื่องท่านเจ้าคุณนอมีความสามารถในการดูลายมือตรวจดวงชะตาแม่นยำนัก ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ปล่อยข่าวลือนี้ออกไป จึงมีชาวบ้านมุ่งหน้ามาหาท่านที่กุฏิ ขอให้ท่านช่วยตรวจดวงชะตาทางลายมือแต่ท่านไม่เคยยอมดูให้ใครแม้กระนั้นยังมีผู้มาตื้อมาขอพบท่าน นำของมาถวายบ้างมาปรับทุกข์ต่างๆบ้าง เล่ากันว่าถ้ามีคนนำของมาถวายท่าน ท่านก็บอกให้นำของสิ่งเหล่านั้นไปถวายพระภิกษุสงฆ์องค์อื่นๆเพราะ เป็นพระที่เป็นผู้ถือศีล227 ข้อเหมือนกับท่านย่อมได้บุญเท่ากัน
ที่มีประชาชนมา มากมายที่มานมัสการท่าน ส่วนมากจะได้กราบท่านที่ไหนครับ
เดิมทีเดียวก็ ก็มาพบกันข้างนอกโบสถ์เมื่อหลังจากท่านทำวัดไหว้พระตอนเย็นเสร็จแล้ว ทีนี้ต่อมา พวกตรงนี้เขาก็ เลยเข้ามาดักในโบสถ์เลย เวลาท่านกำลัง สวดมนต์ไหว้พระอะไรใจอยู่ เขาก็เข้าไปแล้ว อ้าวพอสวดมนต์จบอ้าวพวกนี้ ก็ไปนั่งกันเต็มแล้ว ท่านก็เลย ต้องอยู่
ครับ
พูดจา
ครับ
เขาก็บนนะ ก็บนไปทางเนี้ย
เล่ากันว่าท่านเจ้าคุณนอเมื่อกลับขึ้นกุฏิของท่านแล้วจะปิดประตูลงกลอนแต่ในห้อง ท่านจะไม่ยอมรับแขกที่กุฏิเด็ดขาด ใครจะนำเอาเข้าของเงินทองสิ่งใดๆมาถวายท่านก็จะไม่รับยกเว้นแต่หลานของท่านที่นำอาหารเจมาถวายตามเวลาเท่านั้น เมื่อญาติโยมต้องการจะพบปะท่านหรือต้องการจะนำของไปถวายท่าน ก็จะต้องไปคอยดักพบที่โบสถ์ภายหลังจากที่ท่านได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นแล้วเท่านั้น ตามตำนานเท่าที่ทราบ กิจวัตรในรอบวันของท่านเจ้าคุณนอ ตอนที่เป็นพระภิกษุ หลังจากที่ท่านทำวัดเช้าเย็นแล้วท่านจะเดินกลับกุฏิ ซึ่งท่านพักอยู่คณะกลางกุฏิ9 กอ การเดินของท่านต่างจากพระภิกษุองค์อื่นๆอยู่สองประการคือ ท่านไม่สวมรองเท้าและการเดินของท่านจะเดินเขย่งปลายเท้าสันนิษฐานว่าลักษณะการเดินของท่านอย่างนี้เป็นการออกกำลังกาย และก่อนที่ท่านจะขึ้นกุฏิท่านจะล้างเท้าในอ่างล้างเท้าและเช็ดจนแห้งสะอาดจึงจะเข้ากุฏิ และตามตำนานยังเล่าขานต่อไปกันว่าวันหนึ่งมีชาวจีนนำขวดมาด้วยเพื่อจะมาขอน้ำมนต์จากท่าน เพื่อไปให้ญาติของตนที่ไม่สบายซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไร ชาวจีนผู้นี้ได้มาดักรอท่านเจ้าคุณนอ ท่านที่กุฏิ ภายหลังจากที่ท่านทำวัดแล้วจึงแจ้งความประสงค์ให้ท่านทราบท่านก็ปฏิเสธไม่ยอมทำน้ำมนต์ให้ ชาวจีนผู้นั้นอ้อนวอนอยู่นานแต่ก็ไร้ผล ชาวจีนผู้นั้นไม่รู้จะนำน้ำมนต์ที่ไหนไปให้คนป่วยที่บ้าน ซึ่งเขาขอร้องให้ตนมา จึงตักน้ำในอ่างล้างเท้าท่านเจ้าคุณมาใส่ขวดเอากลับไปให้คนป่วยโดยไม่บอกว่าได้มาจากไหน เมื่อคนป่วยได้รับก็เข้าใจว่าเป็นน้ำมนต์ของท่านเจ้าคุณนอจึงดื่มน้ำในขวดนั้น แต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบ อาการโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็หายเป็นปลิดทิ้ง สร้างความสงสัยให้แก่ผู้นำน้ำมาเป็นอย่างมาก เมื่อปีพุทธศักราช 2510 หนังสือพิมพ์รายวันบางกอกไทม์ได้เสนอเรื่องราวของท่านเจ้าคุณนอทุกแง่ทุกมุมแล้วตบท้ายเรื่องว่าท่านสำเร็จอภิญญาชั้นสูงอาจจะถึงขั้นอรหันต์ ทำให้ผู้คนแตกตื่นจากข่าวนี้ ครั้งหนึ่ง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเข้าไปกราบท่านเจ้าคุณนอในฐานะที่ท่านเคยรู้จักกับท่านตั้งแต่สมัยก่อนบวชจึงได้เรียนถามท่านเจ้าคุณนออย่างตรงไปตรงมาว่า เขาลือกันว่าใต้เท้าสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วจริงหรือครับ ท่านเจ้าคุณนอท่านจึงยื่นหน้ามาใกล้หูของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้วพูดเสียงดังฟังชัดว่าไอ้บ้า ตกลงครั้งนั้นไม่รู้เรื่องกันว่าท่านสำเร็จอรหันต์หรือเปล่า นอกเหนือจากนี้เรื่องราวตำนานต่างๆของท่านเจ้าคุณนอยังมีต่อครับพักกันสักครู่ครับ ภายหลังท่านเจ้าคุณนอท่านป่วยเป็นมะเร็งที่ลำคอ เริ่มเป็นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2509 โดยท่านมีอาการเป็นตุ่มบริเวณลำคอ แล้วก็ตุ่มค่อยๆใหญ่ขึ้นจนมีขนาดเท่าไข่เป็ดแล้วก็แตกออกมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมาพร้อมกับเลือดซึ่งก่อให้เกิดความเจ็บปวดมากแต่ท่านเจ้าคุณนอไม่เคยแสดงความรู้สึกออกมาเลย ครั้นถึงวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2514 ท่านก็มรณภาพที่กุฏิของท่าน คำนวณอายุได้ 74 ปี บวชนานถึง 46 พรรษา วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2514 เป็นวันพระราชทานเพลิงศพของท่าน ก่อนที่ท่านเจ้าคุณนอจะมรณภาพท่านได้สร้างวัตถุมงคลมากมายและเป็นที่นิยมแก่สาธุชนที่เลื่อมใสท่านมากมาย แต่ตามที่ค้นคว้ามาได้เฉพาะรุ่นที่นิยมในหมู่ผู้ที่เลื่อมใสท่านมากที่สุด เช่นสมเด็จหลังอุ สมเด็จสามชั้นหลังรูปเหมือน รูปเหมือนนวโลหะ 2512 รูปเหมือนนวโลหะ 2513 เหรียญลายกนกพิมพ์ใหญ่ เหรียญสังฆาติพิมพ์ใหญ่ต่อหางสั้น วัตถุมงคลเหล่านี้ท่านเจ้าคุณนอท่านได้สร้างขึ้นให้กับวัดเทพศิรินทราวาสซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านทรงสร้างอุทิศถวายสนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีในปีพุทธศักราช 2419 ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานและสถาปัตยกรรมที่ยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ปัจจุบันวัดเทพศิรินทราวาสยังเป็นศูนย์ให้การศึกษาให้กับเยาวชนของชาติ คือโรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ซึ่งในปัจจุบันทางโรงเรียนก็ได้ใช้สถานที่ของวัด เป็นการให้การศึกษาแก่นักเรียนเป็นจำนวนมาก ทำให้สถานที่เรียนกินบริเวณวัดและอาคารที่สำคัญ ซึ่งมีอายุจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 108 ปีแล้ว
ในบุญคุณของทางวัด ที่ท่านได้เมตตาให้โรงเรียนเราได้เขายืมตึกนี้เป็นที่เรียนของนักเรียน จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ แล้วเราน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการที่ ทดแทนบุญคุณของทางวัดดังนั้นเราจึงคิดที่จะสร้างท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะซึ่งเป็น ที่เคารพสักการะของพวกเราชาวเทพศิรินทร์นะครับโดยการสร้างเป็นเหรียญ นะฮะเหรียญทองคำเหรียญเงินเหรียญทองแดงเหรียญนวโลหะ และนอกจากนั้นแล้วเราก็สร้างเป็น เหรียญรัชกาลที่5นะครับซึ่งมีทั้งทองคำเงินนวะและก็ทองแดงเช่นกัน รวมทั้งได้สร้างพระสมเด็จทรงประธาน หลังอุนะครับซึ่งเราเรียกว่ารุ่น108 ปีเพราะฉะนั้นผู้ที่สั่งจองนั้น นะครับเราจะเปิดรับสั่งจองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายและจะมารับวัตถุมงคลนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นไปเงินรายได้ทั้งหลายทั้งปวงที่พึงมีจากการนี้เราจะนำมาปฏิสังขรณ์ตึกนิพพานนพดลครับเพื่อ แสดงออกถึงว่า พวกเรามีความสำนึกในบุญคุณสำนึกในความเมตตาของ
ชยาสนากตาบุทธาเจตวามารังสวาหนะ